สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับแมลงภู่คำหลวงที่สายมูเตลูต้องห้ามพลาด ตัวจิ๋วแต่พุทธคุณล้ำครอบคลุมทุกอย่าง แมลงภู่คำหลวงนั้นเป็นที่นิยมของทุกคนมาก ถ้าใครเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการสายมูเตลู แนะนำให้บูชาเป็นสิ่งแรกเลย เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่ช่วยครบทุกเรื่อง สมัยโบราณ กษัตริย์ คหบดี ขุนน้ำขุนนาง ก็จะต้องพกแมลงภู่คำหลวงติดตัวเอาไว้ เพราะอำนาจของแมลงภู่คำหลวงจะทำให้เกิดเมตตามหานิยม เสน่หา คนรัก คนหลง โดยจะมีความเชื่อกันว่าแมลงภู่คำหลวงจะมีอยู่ มีกิน มีโชค มีเงิน มีทองใช้ไม่ขาดมือ ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงได้วิเศษนัก กันคุณไสยมนต์ดำ ป้องกันโจรภัย เดินทางใกล้ไกล กันภูตผีและผู้คิดร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา แม่ค้าทำมาค้าขายดี ซื้อง่ายขายคล่อง และเด็กเล็กๆในพม่าก็จะพกแมลงภู่เพื่อปกป้องคุ้มครองกันภัยที่จะกระทำต่อเด็กเล็กๆด้วย ส่วนวิธีบูชานั้นให้ท่องคาถา นะโมพุทธายะ มะอะอุอิสาวาสุนะมะพะทะ จะพะกะสะนะมะนะนะอุอุนะ แล้วก็อธิษฐานตามความปรารถนาได้เลยค่ะ และที่สำคัญฝากกดติดตามช่อง Metta Channel เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ